อยากมีรายได้เพิ่ม อยากเป็นตัวแทนกิฟฟารีน คลิปนี้มีคำตอบค่ะ การเป็นหุ้นส่วนกิฟฟารีนมีค่าใช้จ่ายเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท เป็นการสมัครครั้งเดียวตลอดชีวิต ไม่มีการต่ออายุและบ่มีข้อผูกมัดใดๆทั้งสิ้น เฮาสามารถซื้อสินค้าใช้ซื่อๆหรือทำเป็นธุรกิจก็ได้ อยู่ที่ความพอใจเฮาค่ะ สอง กิฟฟารีนคืนผลประโยชน์ให้กับหุ้นส่วนทุกคนตั้ง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ โดยเบื้องต้นคืนให้ร้อยละยี่สิบห้าในการซื้อของใช้จากนั้นบริษัทก็จะเก็บยอดไว้แล้วก็คืนผลประโยชน์ให้กับหุ้นส่วนอีกร้อยละสิบ สิบห้า ยี่สิบห้าตามผลงานของเฮาหรือตามความขยันของเฮานั่นแหละค่ะ นอกจากนั้นยังมีสิทธิ์ได้รับโบนัสประจำเดือน ซึ่งเริ่มตั้งแต่ หนึ่งพันห้าสิบ บาท จนถึง แปดพัน บาทค่ะ โบนัสประจำปีละหกหมื่นแล้วก็มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลต่างๆอีกมากมายค่ะ ยังบ่พอหุ้นส่วนทุกคนมีประกันอุบัติเหตุคุ้มครองวงเงิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาท จนถึง หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่น บาทค่ะ สาม กิฟฟารีนมีสำนักงานกว่า หนึ่งร้อย สาขาทั่วประเทศ และเราก็สามารถช้อปปิ้งหรือซื้อสินค้าได้ทุกสำนักงานทั่วประเทศค่ะ ซึ่งสินค้าในกิฟฟารีนมีมากกว่า สองพัน รายการ ให้เราได้เลือกช้อปปิ้งได้สบายใจเลยค่ะ และสุดท้ายพี่แฮมมีกลุ่มปิดเอาไว้ train งานดังนั้นบ่มีประสบการณ์ก็สามารถเฮ็ดได้ค่ะ ถ้าผู้ใดอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็เม้นใต้โพสต์หรือโทรมาหาพี่แฮมได้ตลอดเวลาเด้อค่ะ